ฟงฟูนันพันล้านของเขมรกำลังจะกลายเป็นแค่คูน้ำเนา่าเพราะเวียดน้ำเก้าจริงเขาสร้างกำแพงทะเลปิดปากคลองดืดๆเลยครับแล้วที่แสบกว่านั้นงานนี้ไทยเรากลับได้ประโยชน์เต็มๆแบบงงๆไม่ต้องออกแรงเกิดอะไรขึ้นถึงพลิกล็อกได้ขนาดนี้ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าหวุนเส้นเขาพลาดท่าอะไรไปฮะ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินเรื่องคลองฟูนันเตโชของกัมพูชากันมาบ้างใช่ไหมครับโครงการมูลค่ามหาศาลกว่า1.7พันล้านดอลลาร์ที่ทางหุนเซนหรือที่หลายคนเรียกกันว่าหุนเซนกับลูกชายของเขานี่แหละเปล่าประกาศไปทั่วโลกเลยนะวันนี้จะเป็นเส้นเลือดใหม่แห่งศักดิ์ศรีของชาติเขาเลยทีเดียวแต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทั้งหมดที่ว่ามานั่นน่ะ มันกำลังจะกลายเป็นแค่คูน้ำจืดๆที่อาจจะไม่มีเรือสินค้าลำใหญ่ๆอยากจะวิ่งผ่านเลยแม้แต่ลำเดียวทำไมน่ะเหรอครับเพราะเวียดนามประเทศที่กรัรมพูชาพยายามจะหนีให้พ้นอิทธิพลมาตลอดเขาไม่ได้แค่แสดงความไม่พอใจนะครับแต่เขาเล่นใหญ่เขาหงายการใบสุดท้ายที่ทำให้กัมพูชาต้องจุกออกไปเลย,วยเวียดนามเขากำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า กำแพงทะเลที่มีความยาวถึง47กิโลเมตรไม่ใช่แค่สะพานข้ามธรรมดานะครับคุณผู้ฟังแต่นี่คือการถมทะเลเพื่อสร้างเป็นถนนขวางหน้าปาาคลองฟูนันแบบซึ่งๆเลย โครงการระดับพันล้านอาจจะพังศักดิ์สรทที่วาดฝันไว้อาจจะจบและที่มันเด็ดยิ่งกว่านะคือเรื่องนี้ประเทศไทยเราดันกลายเป็นคนที่คุมเกมแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องออกแรงอะไรเลยสักนิดอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทําไมเกมมันถึงพลิกได้ขนาดนี้ฟังกันต่อยาวๆครับแล้วคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าบทเรียนราคาแพงหน้าตามันเป็นยังไง อาก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เวียดนามเขาเอาคืนแบบเจ็บแสบสุดๆเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้มันมาจากอะไร ก็อย่างที่หลายคนพอจะทราบกันกัมพูชาโดยเฉพาะในยุคของฮุนเซนกับลูกชายเขาเนี่ยเขามีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะหายใจด้วยจมูกของตัวเองครับคือไม่อยากจะพึ่งพาว,วียดนามอีกต่อไปโดยเฉพาะในเรื่องของการขนส่งสินค้าทางทะเลที่ตันไหนตะไรมาต้องผ่านท่าเรือของเวียดนามตลอดมันเหมือนโดนบีบคออยู่ตลอดเวลาครับทั้งช้าทั้งมีค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็ต้องอยู่ในกำมือของเขา มันก็เลยเป็นที่มาของโครงการคลองฟูนันเตโชนี่แหละครับขุดคลองยาวเหยียด180กิโลเมตรจากเมืองหลวงพนมเป็นให้ทะลุออกอ่าวไทยได้โดยตรงเลยไม่ต้องงอใครซึ่งก็ได้เงินทุนก้อนมหืมาจากพี่ใหญ่อย่างจีนที่ก็หวังจะใช้คลองนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เป็นฐานทัพเรือลับๆแล้วก็ควบคุมเส้นทางการค้าในภูมิภาคนี้ไปในตัว ืมฟังดูเผลนๆมันก็ดูดีใช่ไหมล่ะครับเป็นแผนการที่ทะเยอทะยานดีแต่มันมีปัญหาใหญ่เบิ้เริ่มอยู่ข้อหนึ่งครับคุณผู้ฟังการขุดคลองที่ใหญ่โตมโหฬลานขนาดนี้เนี่ยมันจะไปเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ําในแม่น้ำโขงทั้งระบบเลยแล้วใครละ่ะที่อยู่ปลายน้ําสุด ก็เวียดนามนะสิครับเขาจะโดนผลกระทบไปเต็มๆน้ำจืดที่เคยไหลลงไปจะหายไปเยอะมากน้ำเค็มจากทะเลก็จะรุกเข้ามาในแผ่นดินพื้นที่เกษตรกรรมตรงสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของเวียดนามทั้งประเทศเนี่ยจะพังพินาศลงได้นะครับ เวียดนามเขาเตือนแล้วเตือนอีกขอข้อมูลโครงการโดยละเอียดขอประชุมหาหรือกันหน่อยได้ไหมแต่กัมพูชาทำยังไงรู้ไหมครับเมินครับทำเป็นหูทวนลมไม่สนใจใช่อ้างว่าเป็นเรื่องภายในประเทศของตัวเองไม่จำเป็นต้องไปชี้แจงกับใครนี่แหละครับคือการจุดไฟเผาตัวเองชัดๆ เพราะคุณกำลังไปเล่นอยู่กับชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดขาดความอดทนและการวางแผนที่แยบยลที่สุดชาติหนึ่งในอาเซียนเลยและแล้ววันที่กัมพูชาต้องจ่ายค่าความดื้อรั้นของตัวเองก็มาถึงเมื่อคำพูดมันใช้ไม่ได้ผลเวียดนามก็เลยใช้การกระทำสั่งสอนแทนซะเลยเรื่องของเรื่องคือมันมีภาพถ่ายดาวเทียมกับข้อมูลวงในหลุดออกมาสน,นั่นโซเชียลมีเดียของเวียดนามเลยครับเขาไม่ได้ส่งทหารมา ประชิดชายแดนไม่ได้ยิงปืนขู่แม้แต่นัดเดียวแต่เขาอนุมัติโครงการที่ต้องเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ปิดประตูตีแมวของจริง ผมจะพูดให้ชัดช้าช้าช้านะครับคุณผู้ฟังเวียดนามกำลังสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่ของเขากับเกาะที่ชื่อว่าเกาะเตียนไห่หรือเตียนไฮไอเลนซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่บังเอิญตั้งขวางอยู่ตรงปากทางออกสู่ทะเลข,ของคลองฟูนันแบบเแป๊ะเลยครับโดยถนนที่ว่าเนี่ยมีความยาวถึง47กิโลเมตร ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ฟังนี่คือการถมทะเลเพื่อสร้างเป็นถนนไม่ใช่สะพานมันคือการสร้างแผ่นดินใหม่ขึ้นมาเพื่อกั้นขวางทางออกสู่ทะเลของคลองฟูนันเอาไว้เกือบทั้งหมดมันเหมือนกับจูจ่ๆก็มีคนมาสร้างกำแพงคอนกรีตยักษ์ปิดหน้าประตูบ้านคุณนะครับ แล้วผลที่ตามมาคืออะไรล่ะอ่าวทะเลที่คลองฟูนันตั้งใจจะไหลออกมาถูกปิดตายไปแล้วเรียบร้อยมันจะเหลือแค่ช่องแคบเล็กๆเล็ก,ลกมากๆมากๆอยู่ทางฝั่งตะวันตกแล้วคุณผู้ฟังทายสิครับว่าทิศทางนั้นน่ะมันคือฝั่งของประเทศอะไรถูกต้องครับมันคือฝั่งประเทศไทยของเรานี่เอง แปลว่าอะไรแปลว่าโครงการมูลค่า1.7พันล้านดอลลาร์ของกัมพูชาเนี่ยต่อให้ขุดจนเสร็จสมบูรณ์เรือสินค้าก็ไม่สามารถแล่นออกสู่ทะเลใหญ่ได้โดยตรงอีกต่อไปต้องอ้อมต้องไปลัดเลาะผ่านช่องแคบเล็กๆที่ทั้งอันตรายและเสียเวลาส่วนเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเลยหมดสิทธิ์เข้าความฝันที่อยากจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์แห่งใหม่ของภูมิภาคพังทลายลงในพริบตา โอ้ยนี่คือการตอบโต้ด้วยวิศวกรรมศาสตร์ล้วนๆครับไม่ต้องรบแต่เจ็บยิ่งกว่าโดนกระสุนปืนซะอีกแล้วเรื่องมันพีคขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยครับคุณผู้ฟังเพราะตอนนี้สถานการณ์ในกรัรมพูชาเองเนี่ยลุกเป็นไฟแล้วพอประชาชนที่เขารู้เรื่องนี้เข้าก็เริ่มออกมาโวยวายกันใหญ่แต่ที่น่าสนใจคือคราวนี้ไม่ได้ต่อว่าเวียดนามนะครับแต่เขาหันมาตั้งคำถามกับรัฐบาลของตัวเองแทนคอมเมนต์ในโซเชียลมี ของกัมพูชานี่เดือดสุดๆมีแต่คำถามประเภทที่ว่าทำไมรัฐบาลของเราถึงอ่อนแอขนาดนี้ปล่อยให้เวียดนามทำแบบนี้ได้ยังไงเราเสียเกาะเตียนไห่ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่เคยบอกประชาชนเลยมันกลายเป็นว่าจากที่หุ่นเซนกับลูกชายหวังจะสร้างผลงานชิ้นโบแดงเพื่อสร้างชื่อเสียงตอนนี้กลับต้องมารับสึกหนักถึงสงด้านทั้งจากเกมการเมืองของเวียดนามและจากแรงกดดันของประชาชนในประเทศตัวเอง ตัดภาพมาที่ฝั่งเวียดนามบ้างชาวเน็ตของเขานี่แทบจะจุดพลุฉลองกันเลยครับต้องบอกเลยว่าความรู้สึกที่คนเวียดนามมีต่อรัฐบาลกัมพูชาชุดปัจจุบันเนี่ยอาจจะอัดอั้นมานานมากพวกเขามองว่าการกระทำครั้งนี้คือการเอาคืนที่สาสมและสมเหตุสมผลที่สุดแล้วแล้วไทยก็มาเราละครับเราอยู่ตรงไหนในเกมกระดานนี้ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ฟังเราอยู่ในจุดที่ดีที่สุด อยู่ในจุดที่ได้เปรียบแบบสุดๆงานนี้มันเหมือนเวียดนามเป็นคนชงลูกมาให้แล้วไทยเรารออยู่หน้าประตูเลยครับเพราะว่าไอช่องแคบเล็กๆที่เหลืออยู่แค่ช่องเดียวนั่นน่ะมันบีบบังคับให้เรือทุกลำที่ออกจากคลองฟูนันต้องวิ่งผ่านหน้าน้านำในอ่าวไทยใกล้ๆกับพื้นที่ของเราซึ่งมันหมายความว่าอย่างไร ข้อแรกเลยอำนาจการต่อรองมันจะย้ายมาอยู่ในมือของไทยเราโดยปริยายเราจะกลายเป็นผู้ควบคุมเส้นทางเดินเรือเส้นนี้ไปเลยข้อ 2. โอกาสทางเศรษฐกิจครับท่าเรือในภาคตะวันออกของไทยจะได้อานิสงไปเต็มๆเรือที่อยากจะเดินทางแบบสะดวกสะดวกอาจจะต้องแวะมาใช้บริการที่บ้านเราแทนและข้อที่ 3. เรื่องความมั่นคง เราจะสามารถรับรู้ทุกความเคลื่อนไหวของเรือทุกลำที่ผ่านเข้าออกจากคลองนี้ได้ทั้งหมดโดยเฉพาะเรือของจีนนี่คือการผนึกกำลังกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายครับคุณผู้ฟัง เวียดนามเขาแก้ปัญหาของเขาแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นการมอบแต้มต่อมหาศาลให้กับประเทศไทยไปซะอย่างนั้นเรื่องราวแบบนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกเยอะเลยครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเกมการเมืองระดับโลกแบบนี้สรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ 1. กัมพูชาพยายามจะพยองเดชจะกลับโดนต่อกลับจนหน้าสัน่นความฝันระดับพันล้านกำลังจะกลายเป็นนี่สินก้อนโตและตอนนี้ก็กำลังเจอปัญหาภายในประเทศตัวเองอีก 2. จีนในฐานะผู้ลงทุนรายใหญ่กำลังจะสูญเงินมหาศาลไปเกือบจะฟรีๆเพราะโดนโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามแค่ชิ้นเดียวขวางเอาไว้ 3. เวียดนามคือผู้ชนะที่เยือกเย็นที่สุดในเกมนี้เขาสามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อและยังสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ไปอีกนานหลายสิบปี และ4ประเทศไทยของเราอยู่เฉยๆแต่กลับกลายเป็นผู้คุมเกมคนสำคัญในสมการนี้ไปแบบงงๆนี่แหละครับบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่าอย่าคิดจะเดินเกมใหญ่ถ้าไม่ศึกษาผู้เล่นรอบข้างให้ถี่ถ้วนการเมืองระหว่างประเทศมันซับซ้อนและเล่นกันด้วยแล่เหลี่ยมเสมอขอบคุณที่ติดตามครับ